ครับ ทำธุรกิจ โรงกลึงแล้วก็อะไหล่รถยนต์แล้วก็สิริยาปาร์ค ก็ดีใจนะเห็นเพื่อนๆมา เยอะ ก็มีความรู้สึกว่าดีใจมากเลยนะครับ
ก็เลยนอ ขมากันเนาะ ผมมาอุเด่นเนาสูงนะครับ 6/8นะครับ
เดี๋ยวนะครับขออีกรอบครับ เมื่อกี้โทษทีครับถามจริงๆพูดไทยชัดไหมครับ เอาใหม่ครับถ้างั้นเอาใหม่ครับ
ครับผมครับคุณเด่นชัยครับเนาสุขครับ
เด่นชัยนาวสุขอยู่ที่ไหนครับตอนนี้
ประโคนชัยครับ
อยู่ประโคนชัยทำงาน
ธุรกิจส่วนตัวครับ
ธุรกิจส่วนตัวครับ อยู่ที่ประโคนชัยนะครับ แบบน้านี่นุกขนมมุดเย้
พอแล้วพอแล้ว
พอแล้วพอแล้วกินพอแล้ว
อีกหน่อย
ยีกันใจอีกหน่อย
อยากฟังมากกว่านี้
คนนี้อ่ะเขาอยากฟังมากอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตอีกนิดหน่อย เดี๋ยวอีกนิดหน่อย
อะไรครับ
แนะนำใหม่อีกรอบสิครับ
นี่จะสามรอบแล้วนี่
เนี่ยนั่นแหละเขาเอาสามรอบจะตั้งนะโมเขาจะตั้งสามจบ
หน้ามวยนะ ครับผมนะครับคุณเด่นเนาสุขนะครับ จากประโคนชัยนะครับ
ครับเดี๋ยว
อีกรอบอีกรอบ